สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเช้าเอ่อยามแลงวันพุธนะครับมื้อนี้ก็มามาตัดผักนะครับ เป็นนี่เป็นผักสลัดคอสนะครับวันนี้ผมตัดมาแล้วนะครับผมตัดมาไว้ ครับโอเคตัดมาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งสองถุงนะครับถุงละร้อย ก็ ตัดไปขายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแปลงผักสลัด อันนี้เป็นสลัดเรดแรพิดนะครับเรดแรพิดช่วงฤดูฝนก็สิบ่งามปานใดนะ
ได้ถุงหรือยัง
เดี๋ยวมาเบิ่ง แปลงที่ตัดนะครับ อันนี้คือแปลงที่ผมตัด อันตัวนี้เป็น butterhead นะครับ butterhead ก็บ่งาม ฤดูฝนจะเป็นประมาณนี้นะครับบ่ค่อยงามปานใด อ่าผมหรือผมปลูกบ่เก่งก็บ่รู้คือกันนะครับพยายามเฮ็ดให้ช่วงฤดูฝนงามนะครับนี่คือสลัดคอสนะครับบ่ค่อยงามปานใดนะครับช่วงฤดูฝน อยากปลูกให้งามกว่านี้ก็เฮ็ดบ่ทันได้อยู่ นะครับ พยายามเฮ็ดแต่ว่าถ้ามีหลังคาคลุม หรือเป็นโรงเรือนนะครับ กันฝนได้ก็น่าจะ น่าจะงามกว่านี้นะครับ เพราะว่า ผักถ้าผักถูกฝนนะครับ ก็สิบ่ค่อยงามนะครับสิออกเหลืองๆ แล้วก็ มันสิมีเขาเรียกว่าราน้ำค้างมานำนะครับ ราน้ำค้างติดมานำ นะครับ อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับ จริงๆแล้วผักสลัดคอสเขาสิออกเป็นใบใหญ่กว่านี้นะครับ ช่วงฤดูหนาว เป็นช่วงฤดูปลูกผักนะครับ อ่าผักช่วงนี้ปลูกค่อนข้างที่ยากแหน่ นิดนึงนะครับก็บ่นิดนึงล่ะก็ยากพอสมควรนะครับ ตั้งแต่การ เพาะต้นกล้าพู้นล่ะมานะครับ อ่ะบัดทีนี้ก็สิมาเบิ่ง ตัวนี้เป็น กวางตุ้งนะครับ กวางตุ้ง หว่านทีแรกหว่านแล้วมันบ่ขึ้นนะครับ มาหว่านรอบหลัง ขึ้นมาแจมกันขึ้นมาทีนี้หนาเลย ต้องมาแยกอีกนะครับ เพราะว่าถ้าบ่แยกมันก็สิบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ อีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกแปลงผมแยกมาแล้วก็คือใส่กระถางล้อยางนะครับใส่กระถางล้อยาง ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กระถางล้อยาง เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่เพราะว่าศัตรูพืชค่อนข้างเยอะนะครับ ไอ้ เนี่ยช่วงฤดูฝนขนาดเป็นอันนี้ผักคะน้า คะน้า อิหยังก็คือคะน้าเห็ดหอม ขายใหญ่ ก็บ่งามนะครับฤดูฝนเจอฝนเข้าไปโอ้โหแย่เลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งนะครับผมก็เริ่มแยกแหน่หน่อยแล้ว ขนาดแยกออกก็ยังหนาคือเก่า ครับ อันนี้เป็นโหระพา โหระพา ถ้าสิปลูกกินนะครับปลูกกินซื่อๆนี่ บ่ต้อง บ่ต้องปลูกหลายนะครับเพราะว่าเราบ่ได้กินหลายอยู่แล้วโหระพาเราใส่แกงใส่ซื่อๆนะครับ แล้วก็ปลูกใส่กระถางซื่อๆก็ได้กินแล้วนะครับ ช่วงฤดูฝนนี่ปลูกง่ายนะครับโหระพาแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่บ่ค่อยบ่ค่อยงามแทบจะบ่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นยากนะครับดูแลยากแต่ว่าช่วงฤดูฝนนี่ดูแลง่ายนะครับเสียบๆก็ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย อ่ะแปลงนี้ก็คือ แปลงที่ตัดไปเมื่อกี้ผมตัดไป ตัวที่ตัดไปผมตัดไปแล้ว อืมกับบ่งามบ่ได้หลายปานใดนะครับถ้า ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ครับแค่แปลงเดียวนี่ตัดขายนี่ อ่า บ่หวาดบ่ไหวนะครับ ก็เพราะว่าเราเป็น เฮ็ดเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับเป็นออร์แกนิกนะครับบ่ได้ใส่สารเคมีนะครับเป็น ปุ๋ยแบบธรรมชาติเราเลย เดี๋ยวจะลงใหม่แปลงนี้ตัดขายเบิดแล้วนะครับเหลือแต่แปลงไอ้ที่กันไว้เป็นมุ้งนี่กันนกนะครับ นี่ นี่คือต้นพันธุ์ที่ลงครับขนาดนี้ก็ยังบ่งามเลยนะครับ เนี่ยที่ไปลงต่อตัวนี้เป็นเรดแรพิดนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ